1 ปีที่ผ่านมา 6 กันยายน 2558 เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์สร้างแล้วเสร็จ เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ คือตึกระฟ้าที่ตั้งอยู่ในเขต Lujiazui Pudong นครเซี่ยงไฮ้ ออกแบบโดย Gensler โดยสร้างอาคารสูงประมาณ 632 เมตร และมี 121 ชั้น ด้วยพื้นที่ 380,000 ตารางเมตร สร้างเสร็จในวันที่ 6 กันยายน และเปิดทำการในวันที่ 31 ธันวาคม 2558 เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ ในปัจจุบันเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศจีน และสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นอกจากนี้ยังมีปล่องลิฟต์ยาวที่สุดในโลก